สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับแม่ๆเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับแม่ๆวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับแม่ๆอัปเดตนะครับอัปเดตผลเลือดนะครับแม่ๆวันนี้ผลเลือดก็มาแล้วนะครับแม่ๆผลเลือดนะครับ ผลเลือดโมเบลนะครับมาแล้วนะครับแม่ๆวันนี้ก็คุณหมอก็บอกว่านะครับแม่ๆเดี๋ยวฟังแม่น้อยบอกผลเลือดนะครับแม่น้อยอยู่ใกล้ๆคุณหมอสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แม่น้อย
ผลเลือดดีค่ะ คุณหมอบอกว่าผลเลือดดี
ผลเลือดดีบ่
จ้า ผลเลือดดี
ผลเลือดดีแล้วก็นะครับอันที่ว่าตรวจตอนนี้คุณหมอบอกว่าตรวจสารเคมีน่าจะไม่มีปัญหานะครับแม่ๆเพราะว่าเขาเป็นช้างโตเนาะแม่ๆตรวจหาโรคเนาะอันตรวจสารเคมีอยู่นะครับแม่ๆตอนนี้นะครับคุณหมอบอกว่านะครับแต่ว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับแม่ๆเพราะว่าเป็นช้างช้างโตๆนะครับช้างใหญ่ด้วยนะครับแม่ๆผลเลือดก็ออกมาดีแล้วคุณหมอบอกว่าจะให้กลับวันไหนแม่น้อย
จ้า กับพรุ่งนี้ค่ะ หัดพ่อควันล้างแผลสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่ง พรุ่งนี้ครับคุณหมอก็นะครับแม่ๆเริ่มให้นะครับพ่อควานเรานะครับเริ่มล้างแผลด้วยตนเองนะครับเพราะว่ากลับไปบ้านไปก็นะครับพ่อควานแม่ควานก็จะได้นะครับแม่ๆล้างแผลนะครับทุกทุกวันนะครับแม่ๆทุกวันด้วยนะครับถ้าว่าเรากลับไปบ้านนะครับเราไม่รู้จักล้างเนาะนะครับเราก็ต้องนะครับแม่ๆให้คุณหมอนะครับบอกแล้วก็ให้คุณหมอสอนนะครับแม่ๆสองวันแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าล้างแผลเสร็จพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านนะครับแม่ๆคนสวยก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับขอบพระคุณแม่ๆที่ให้กำลังใจเนาะแม่น้อยนะครับให้กำลังใจมา
จ้าขอบคุณค่ะ
ตลอดนะครับขอบพระคุณนะครับแม่ๆนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเอากากามาตรง
โอ้ยฉี่แล้ว
ระหว่างระหว่างแช่เท้านะครับแม่แม่อือออกด้วยทั้งกินทั้งอือออกนะครับเอ้ยอือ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 แม่แม่อือออกคนสวยกลัวแต่เยี่ยวนี่แหละแม่แม่อย่าอย่าไปติงขิ้งแห้งยันเยี่ยวใส่อันนั้น <laughs> ดากดากทึกทึกพี่ร่นทึกทึกทึกอุ้ยพี่ร่นกับเกอะงะงะอยู่ <laughs> เขาทำผิดกับว่าเขา <laughs> เหี่ยวแตกได้ไปแห้งหน่อยเฮ็ดเองเอาเอามือจับเอาแหมเอามือจับเอา <laughs> เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวเหี่ยวแตกอีกตอนนี้คนสวยก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับแม่แม่ขอบพระคุณแม่แม่ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็แม่แม่ทุกคนทุกท่านนะครับแม่แม่ที่เป็นกำลังใจให้นะครับคนสวยนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วกลับไปบุญงานบ้านเราแล้วนะครับแม่แม่ผลเลือดนะครับดีทุกอย่างนะครับแม่แม่ไม่ติดเชื้อแล้วนะครับแม่แม่ผลเลือดคุณสวยแล้วก็คุณหมอบอกว่าให้ทานน้ำเยอะๆทานน้ำเยอะๆ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลก็นะครับแม่แม่สิบวันนะครับแม่แม่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนสวยอีกนะครับแม่แม่กลับบ้านไปนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับแม่แม่มาให้กำลังใจเขาได้เด้อนะครับแม่แม่ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนต่อนะครับแม่แม่อยู่ที่บ้านรักษาต่อนะครับแม่แม่จน ให้หายดีนะครับแม่แม่ถึงจะได้นะครับออกไปทำงานนะครับแห่งานแห่การนะครับแม่แม่ฝากเป็นกำลังใจให้ พังโมเบลด้วยนะครับแม่แม่ครับ